เล่นมาคนเดียวชนะมาสี่ห้าตาแล้วเนี่ย
อ๋อมันยอมเหรอทำไมมันยอมอ่ะแล้วถ้ามันฆ่าเราล่ะ เฮ้ยนั่นไงซันไม่มีหรอกสัจจะในหมู่โจรอ่ะ
แค่ดีดนิ้วครั้งเดียวตายหมดละ
ผมว่ามันก็โลเหมือนกันนะ โอ้ยเชี่ยนิดเดียวนิดเดียว เอ็กซ์ เอ็ม แปด อย่าให้มันซ้ำศพพี่น้องคำเตือนหากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสามร้อยล้านปีโปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกดูชุดผมแล้วกัน นี้ต่อยมีเสียงเหรอครับก็สวัสดีน้องๆหนู everybody fucking job ทุกคนเลยครับนี่คือช่องchatmongครับ คือช่วงนี้มีแต่แบบ Free Fire แล้วผมก็เหมาของในร้านค้าเยอะมากครับวันนี้ก็จะเหมาอีกละกันนะครับผมหลังจากที่เราแบบซื้ออะไรไปบ้างแล้วอะซื้อไปโคตรเยอะเลย เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็ซื้อไปแล้วโอ้โหวันนี้นะครับนี่เห็นไหม Enharmonic Collection นี่กีตาร์กล่องละยี่สิบห้าเพชรนะครับผมหรือไม่ก็ถ้าเราสุ่มได้โทเค็นนะครับทุกเราจะมีสิทธิ์ได้โทเค็นนั้นแล้วก็มาแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับว่าเราอยากได้อะไรนะครับยี่สิบเอ็ดกล่องละกันครับผมมาดูซิว่าได้อะไร เฮ้ยมาละหนึ่งชุดอะไรเอ่ย อะไรอะกางเกงเหรอ ไม่อยากได้กางเกงครับมาอีกละขอขอชุดเนี้ยขอชุดเนี้ยเฮ้ยไอวอลว่ะ เฮ้ยผมอยู่ในไอวอลใหม่พอดีเลยมีตั๋วอยู่ยี่สิบเราจะเอาชุดนี้นะครับแลกร้อยนะครับผมเฮ้ยอันนี้ก็เท่ว่ะสี่สิบกล่องละกัน อุ้ยได้ชุดผู้หญิงมาฮะ มาเรื่อยๆโอ้โหโอ้โหไม่แตกเลยเหรอไม่แตกเลยเหรอน้องไม่แตกเลยเหรอ โอ้โห ไม่ออกเลยเท่าไหร่แล้วอุ้ยร้อยอันละซื้อเลยละกัน Harmonic อะครับอืม อย่างเท่ เอฟเฟกต์อะผมชอบเอฟเฟกต์อะครับดูดิชุดเขาเท่ดูหน้าตาโคตรดุอะเนาะเออเป็นไงไอพวกนี้ผมไม่เอาแล้วกันผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรวะชุดอันนี้ก็เฉยๆอะไม่ได้อยากได้เท่าไหร่อะวันนี้ผมจะมา pre-order Elite Pass นะครับนี่เห็นปะเดี๋ยวผมให้ดูวิดีโอแล้วกันโคตรเท่ดูดิ นี้ชุดผู้หญิงอะผมชอบสีม่วงอยู่แล้วไงผมต้อง pre-order อยู่แล้ว อือหือดูดิ เฮ้ยเอาว่ะ ทำทำสวยไว้เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นแบบ วิดีโอแบบนี้จริงๆเขาเรียก cutscene ป่ะ เย็ดเค เย็ดเค อือหือไอ้จ้า Free Fire ก็เท่เหมือนกันนั่นเนี่ยเออ Elite Pass ครับผมรับทันทีนะครับสำหรับใครที่ pre-order นะครับกล่องดวงใจครับดูชุดดิ ชุดผู้ชายอ่ะไม่เท่าไหร่แต่ผมชอบชุดผู้ชายทรงผมเว้ยแต่ชุดผู้หญิงอ่ะผมโคตรชอบเลยแบบเนี้ยชุดแบบเนี้ยแบบมันเป็นแบบชุดแบบมันออกกำลังกาย sport bra แล้วก็มีแบบ แขนเสื้อมันแบบ เอฟ บี ไอ อ่ะครับเท่ซื้อเลยแล้วกันนะพันเพชรไป pre-order ดีได้เลยรออะไรล่ะครับจังหวะนี้เปลี่ยนชุดสิครับผมโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยโคตรเท่ไอ้สัตว์ยิ่งผิวสียิ่งเท่ทุกคนโอ้โหย่าผมชอบผิวสีผมชอบคนผิวสีอ่ะพูดเลยเท่จ้าเท่จ้าดูดี อ๋อทรงผมทรงผมกล่องดวงใจเราก็ใส่ไปเลยละกันนะครับผมนี้สำหรับ Elite Pass นะครับเรา pre-order ไปที่เรียบร้อยแล้วว่าไอ้หมัดใหม่โคตรเข้ากับสีนี่เลยทุกคนดูดิสีแดงเหมือนกันเลยอ่ะโอ้โห โคตรเท่ไปไปได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ได้นะครับได้
โอเคผมได้ยินละเสียงเสียงโคตรเสียงโคตรดังเลยเสียงเกมโคตรดังเลยพี่ซันอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบสองสิบสามนี่
สิบสองสิบห้าไม่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อันนี้ไม่น่าใช่เสียงเหมือนแบบยี่สิบเลย
เออให้
ไม่ได้ไม่ได้ว่าแก่แต่เสียงดูผู้ใหญ่ไงเสียงดูผู้ใหญ่ครับผมก็สิบสามเหมือนกันผมอยู่มหนึ่งชุดผมเท่ไหมอ่ะดีดูชุดผมดีเท่ป่ะเท่ป่ะ
เท่มากเลยครับ
เท่มากเลยครับ
เท่
โคตรดูปลอมสันแบกแบกผมด้วยนะครับผมเล่นไม่ค่อยเป็นครับ
เล่นมาคนเดียวชนะมาสี่ห้าตาแล้วเนี่ย
อะไรนะ มึงพูดว่าไงนะเมื่อกี้น่ะ
เย็นขี้โหดเกินพี่ซัน ผมเรียกพี่ได้ปะ
มีรถมีรถมีรถ
ไหนรถอะไรอะแลมโบกินี่หรือเปล่าครับ
มาไม่ไม่มีคนขับรถมา
อ๋อมีคนขับรถมาอ๋อนึกว่านึกว่ามีรถให้เราขับเฮ้ยกระเป๋าเหมือนกันกับเราเลยแต่เราไม่ใช่ขั้นสามว่า อุ้ยอยู่อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเขาเขาย่อให้เขาย่อให้อย่าไปยิงอย่ายิง
อ๋อเขาย่อให้อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ยิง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 เฮ้ยไม่ยิงอะไรมันยิงผมอย่านะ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 โอเคโอเคโอเคโยย่อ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  ซันเอามาเลยปะล่ะเอามาเลยปะล่ะซัน
เฮ้ยอย่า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 
เอาเหรอไม่เอามันเหรออ๋อมันยอมเหรอทำไมมันยอมอ่ะแล้วถ้ามันฆ่าเราล่ะ เฮ้ยนั่นไงซัน ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย ผมว่าละผมว่าละมันปากซิ่งมันปากซิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวได้มันเจอเดี๋ยวได้มันเจอเดี๋ยวมันได้เจอ
หัวแตกสอง
สวยครับ ผมบอกแล้วให้เอามันไม่งั้นมันก็เอาเราไม่มีหรอกสัจจะในหมู่โจรอ่ะ
แค่ดีดนิ้วครั้งเดียวตายหมดละ
นี่โหดเกินพี่ซันต้องแอดเพื่อนไว้แบกซะละจังหวะนี้ผมเล่นไม่เก่งครับผมแค่มีชุดเท่เฉยครับอืม
ตอนแรกจะเล่นคนเดียวละแต่ไม่เอาดีกว่าเล่นคู่ด้วย
อ๋อ เออเล่นเล่นกับผมไม่แหละผมเหงาเล่นเป็นคู่แหละหนุกดีเล่นคนเดียวมันตึงไป เล่นแบบมีเพื่อนคุยดีกว่า
อ่ามันมันเงียบเกินไปเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ชุดใหม่ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
ซื้อในไหน
ซื้อในกล่องไอ้ภาคภาคอะไรวะภาคภาคเหนือภาคใต้มั้งกล่องไอ้พวกนั้นนะครับที่มันสุ่มเอาโทเค็นอ่ะในร้านค้าครับไม่ใช่ไม่ใช่ลัคกี้อ่ะเพิ่งมาครับเพิ่งมาวันนี้เลยเพิ่งมาวันนี้เลย
อ๋อ เฮ้ยคนชุบมีคนชุบ
เฮ้ยต้องจัดละวันนี้ต้องจัดละ โอ้โห หัวแตกหัวแตกหัวแตกอยู่นอกอยู่นอกวงอยู่นอกวง เชี่ย
เฮ้ย มันใช้ปืนหมดอ่ะ
สวยอุ้ยลงมาได้ปะลงมาได้ปะขึ้นไปไม่ได้
ไม่ มันเจ็บหนักเลยด้วย
สวยครับ เอ้ยตีเราคุณภาพอยู่แล้วของเราอ่ะตีเราอ่ะเราโหดเราโหดซันเรียนออนไลน์ป่ะช่วงนี้โควิดอ่ะ
ไม่ค่อยจะเรียนอ่ะขี้เกียจ
โอ้โหชิลเกินไม่เรียนหน่อยอ่ะไม่เรียนหน่อยหรอ
เรียนเรียนไปก็ได้แค่เท่านั้น
เฮ้ยทำไมอ่ะ
จะเรียนไปทำ มันมันรู้สึกเบื่อเบื่อขี้เกียจเรียนมันเรียนยาก
อ๋อ มันความรู้พื้นฐานมันต้องมันต้องเรียนหน่อยสักนิดนึงเดี๋ยวถ้าเรียนจบมานี่มันอะไรนะแบบไม่มีอะไรให้ทำอะไรเนี่ยไม่ได้เรียนแล้วนะ
ไม่ถามว่าเรียนบ้างเปล่าก็เรียนนะแต่เรียนน้อย
อ๋อก็ อ๋อเรียนน้อยอ๋อ
บางครั้งเรียนบ้างครับไม่เรียน
อ๋ออันนี้อยู่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
กรุงเทพครับ
โอ้โหโอ้โหกรุงเทพโควิดยิ่งเยอะ
ใช่
ดูแลตัวเองดีฮะใส่แมสด้วยครับ
ครับผมนายนายได้กี่คิวอะ
สองครับสองคิวเมื่อกี้แหละ
อ๋อเราก็สองเหมือนกัน
ต้องให้พี่ซันแบกแล้วผมผมเน้นตามครับเมื่อกี้มันฟุกเฉยๆผมฟุกผมฟุกเข้าหัวไม่เลยมันมันย่อไงผมเลงหัวนมมันไงแต่พอมันย่อปุ๊บเข้าหัวดีรออะไรอะ
อ๋อ
เออผมเลงหัวนม
เล้งกว่าเดิม
เลงหัวนม
ได้ได้เอาไว้บอกว่า
ไม่ไม่ครับผมตั้งไม่ค่อยเป็นครับเอาเลย <laughs> จริงๆจริงๆเพิ่งเล่นเพิ่งเล่นเพิ่งเล่นจริงๆตั้งไม่ค่อยเป็นอ่ะ
ได้ได้ได้คาตานะหรือยังคาตานะ
มันต้องเติมมาดิไม่มีตังเติมตั้งเท่าไหร่อ่ะสี่ร้อยกว่าเพชรไม่ใช่หรอ
มันไม่กี่เพชรหรอก เราก็ได้แล้ว
มันต้องเติมไม่ใช่หรอเติมเติมเอาเพชรไม่ใช่หรอไม่ได้ใช้เพชรซื้อใช่ปะ
มันมันเติมอ่ะต้องเติมเกมอ่ะ
ผมได้แต่หมัดอันเนี้ยที่ผมเพิ่งไปส่งมาไอ้หมัดใหม่วันเนี้ย
เติมไปสองร้อยกว่าบาทได้คาตานะแล้วก็อ่า ไปสุ่มชุดด้วย สุ่มชุดเนี้ย
โอ้ โคตรดีชุดไหนอ่ะ
ก็ อะไรนะ
อ๋ออ๋อชุดอะ นายหลุดปะไอ้เหี้ยผู้คนผมหลุดไอ้สัสโอ้กำลังหนุกเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วกำลังหนุกเลยทุกคน นาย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 หำใหญ่อ่ะได้ยินผมไหมครับนายหำเออ เฮล เฮล เชี่ยทุกคนมันยิงผมมาโอ้โหเมื่อกี้ผมหลุดจากซันแล้วผมมาเล่นสี่สี่แล้วกันนะครับจังหวะนี้ต้องขึ้นแล้วจังหวะนี้ต้องบวกแล้ว วันนี้ต้องบวกแล้วตอนวันนี้ต้องบวกแล้ว
First blood.
มาชุบเองกูชุบเองกูชุบเองไม่ต้องห่วงเพื่อนรักไม่ต้องห่วงเพื่อนรัก โอ้โห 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 โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันเก่งอ่ะมันเก่งเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอสวัสดีครับได้ยินผมไหมฮัลโหลได้ยินผมไหมอ่ะใครก็ได้ตอบผมหน่อยดิครับ
ครับครับได้ยินครับพี่
พี่พี่พี่ว่าชุดผมเท่ไหมอ่ะพี่ว่าชุดผมเท่ปะ
ครับพี่ครับ
ผมขโมยเงินแม่มาเติมอ่ะโคตรภูมิใจเลยพี่ชาย
<laughs>
ผมขโมยเงินแม่มาสองพันนะครับมาเติมตอนนี้กับหมัดอันเนี้ยครับเป็นไงหมัดผมเท่ไหมอ่ะหมัดใหม่ล่าสุดเลยอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยขโมยเงินแม่มาเติมไป <laughs> ไปก่อนละไปก่อนละโชว์ผลงานให้ดูหน่อยอุ้ย อุ้ย โอ้โหมันแย่งคิวผมทุกคนโอ้โหจบแล้ว ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดพูดแค่นี้แหละไม่ได้เกิดพูดแค่นี้แหละไม่ได้เกิดพูดแค่นี้แหละ
First blood.
ดาวไปครับ อยู่ด้านล่างนี้หนึ่งครับด้านล่างนี้หนึ่ง สวย อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งผมเก็บสามครับ เก็บสามครับ
Triple kill.
triple kill ผมโหดไหมครับพี่พี่ผมโหดไหมผมเก็บสามอะครับพี่ว่าผมโหดไหมอะพี่ดูดิผมมี เอ็ก เอ็ม แปด Evo ด้วยอะผมขโมยเงินแม่อันนี้มา ห้าพัน นะครับเท่ไหมอะเท่ปะเท่ปะพี่ว่าผมเท่ไหมอะดูดิ เอ็ก เอ็ม แปด Evo อะครับดูดิพี่เขาเท่เลย ขวามีผมเห็นผมเห็นคนโดดลงว่ะมีผมเห็นผมเห็นคนโดดลงว่ะ โอ้ย มันเปิดแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
First blood.
ซ้ำคะซ้ำคะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนมันเจอแน่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ผมเก็บเองนะไอ้นี่ผมเก็บเองนะ
Double kill.
ผมเก็บเองผมเก็บเองดูท่าซะก่อนท่าซะก่อนโคตรเท่ก็มาดิ double kill แล้วครับ ผมว่ามันก็ low เหมือนกันนะ โอ้ยเชี่ยนิดเดียวนิดเดียว เอ็ก เอ็ม แปด อย่าให้มันซ้ำศพพี่น้อง นายสู้ๆนาย
Double kill.
เอื้อนายสู้ๆมัน low แล้วมันพันเลือดอยู่นายเอาเลย โอ้โหนายโอ้โห อวสานอาหารเปียก
Triple kill.
นายอย่าให้มันเอ็ดนาย สู้ๆ
โอ้
ไปละฮะจังหวะนี้ครับผมนายหำใหญ่หนึ่งสองเก้าโอเคครับเก็บเอ็ดครับผมจังหวะนี้ไอ้ซ่า ไปก่อนละไปก่อนละจังหวะนี้ผมต้องทำผลงานแล้วว่ะหลังจากที่เราฆ่าแค่ได้แค่ตัวเดียว
Nope.
โอ้โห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 เจ็บอย่างนั้นเจ็บอย่างนั้นไม่ใช่มันนะผมมาเจ็บอันนั้นนี่เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
First blood.
สมน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอสมอสจังหวะนี้ต้องหาที่ซ่อนครับมอสมอสไปก่อนละมอสไอ้เหี้ยพันยายังไม่เสร็จเลยเนี่ยว่ะกูโอ้โหผมยิงดาวแล้วหนึ่งอ่ะ
Ace.
สวยเอ้านายโอโคลิโออันนายเก่งจังเลยอ่ะนายได้เอ็ดเลยเหรอเพื่อนทำไมนายโหดจังเลยอ่ะนายโอริโอ
มันถูกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ฟุกหรอกนายโกนายโหดจริงจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ต้องมาแล้วจังหวะนี้ฉันวงต้องทำเกมแล้ว ผมผมอยากได้ผมอยากได้คิวว่ะ
First blood.
หิวเลือดอ่ะกระหายเลือดอ่ะครับ ไม่เก่งคิวเดี๋ยวซ้ำศพให้แล้วกัน เออ หัวนะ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 
Double kill.
หัวนะหัวนะจัดวงหัวนะ ขอเยอะได้ปะ นายดาวหนึ่ง โอ้โห เราไปทีละนิดทีละขั้นอยู่มันอยู่ข้างบนน่ะโอ้โหเสียเปรียบนะเนี่ย ถ้าเราไปนี่ลำพีมาเสียเปรียบนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่มันอยู่มันโดดลงมาแล้วมันโดดโอ้มันเข้าไปในบ้านอ่ะดูดิโอ้โหไม่ play safe แล้วผมไปเลยบุกเลยปะ ระดับผมอะ ระดับผมอะเอาอยู่ละ ดาวหนึ่งฮะ
First blood.
สวยสวย ดูด้วยใคร เอ็ม วี พี ครับน้องกอดอกรอเลย ไม่กลัว โอ้โห ค่าน้อยกว่าแค่ตัวเดียว damage ผม สามพันห้าร้อย มันได้ เอ็ม วี พี อะนะทุกคน <laughs> มันล้านผมอ่ะ โอเคแล้วกันนะครับ โอ้ ผมเสียดายกับไอ้ซันน่ะ ผมอุตส่าห์แบบกำลังคุยมันสนุกสนุกเลยอะถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดกริ่งเพื่อช่วยกับใครค่าได้น้องขอกราบอภัยมาณที่นี้เรื่องสวัสดีก็สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!